จะไปหาผู้ชายคนหนึ่งที่มาจีบแต่แม่ก็บอกว่าเหมือนกัน
เล่น TikTok ลงเพลงลงคลิปอะไรของแกทำทำเป็นประจำอยู่แล้วค่ะเราก็เลยไม่ได้เอะใจอะไร
ครับ
พอแกหายเราก็ค่อยนึกถึงว่าเออแกทำตัวแปลกไปจริงๆแกไม่ได้บอกว่าแกมีคนอื่นนะ ไม่ได้บอก
ไม่บอกว่าไปติดตามผู้ชายเลยไม่มีเลย
ไม่ก็มีแต่ว่าเออมีผู้ชายแก่มาให้เงิน
ไม่ไง
ว่าชอบหรืออะไรรักไม่รู้แหละหนูไม่รู้อันนั้น
แกเล่าให้ฟัง
จ้ะแกเล่าให้ฟังก่อนก่อนที่แกจะหายประมาณสี่ห้าวันก็เลยถามว่าเป็นอะไรกันแกก็บอกว่าเออก็คุยกันธรรมดา ไม่ได้อะไรแต่ว่า หนูก็ไม่รู้ว่าแกไปไหน
นี่นั่นก็คือฝั่งของนิวนะฮะผู้ที่เสียชีวิตนะครับทีนี้ที่ลูกพี่ลูกน้องเขาบอกเนี่ยชายสูงอายุอยู่บ้านเยื้องๆกันเนี่ยนะฮะเราก็ไปตรวจสอบนะครับ พบว่าเป็นเคนนะฮะ ลุงเคนอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วคุณออสซี่ลวีก็ไปคุยด้วยนี่ลุงเคนนะฮะ ลุงเคนก็บอกไม่จริงเลยนะฮะที่วันนิวไปบอกมีผู้ชายสูงอายุขับรถตู้รับส่งนั่นอีกแล้วเนี่ย แกบอกแกเคยเจอนิวครั้งเดียว ตอนที่นิวเนี่ยพาลูกมาเก็บผักอยู่หน้าบ้านแก แล้วแกไปคุยกับนิวด้วยนะไม่เคยซื้อของให้ไม่เคยให้เงิน